To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
เรียกมันเรียกมันมาด่าตัวเองเหรอ
ไอ้คิวมาโดนเนทป่ะพี่
เรื่องอะไรกูอยากรู้
เฮ้ยมึงดูถูกพี่ผมเตือนไปแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
พี่ชายผมเตือน
ที่ผมดักไม่ได้มันรีบ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ดันกันอะไม่ต้องดักหรอกเสียเวลาต้องดันเถอะ ไม่ดักเพื่อ
สี่พี่
Chiến này không phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
ดักมา offlane เลยถ้าดักมาเจอ offlane เลย โอ้เฮียเป็นล้านเอ้ยเฮียมันเล่นกูอะน้องลาก่อนกูลาก่อนแล้ว
Cuộc chiến
First blood!
เฮียเอ้ยมันเอากูก่อนเหรอน้อง
An enemy has been defeated.
ติดกูแม่งโหดจัดอะไอ้สัตว์ดูเด็
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เล่นเลย
เนี่ย
รอเลย
โอ้
Chiến trường thẳng tiến.
ล่าสุดสองผู้สอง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 ใส่ไข่
ทิปกู ทิปกูลาก่อย ทิปกูทิปกูล้อหลอกอยู่ ทิปกูล้อหลอกเฮีย
An ally has been defeated.
มันเอากูก่อนไว้
เฮ้ยยิงต่อ
เวลาเข่ง เฮียมันเอากูหนัก
Thắng không kiêu, bại không nản.
เฮ้ยมีตัวอยู่พวกหมีเหี้ย
ถอย
เฮียกูจัดเซตที่อะไรของกูเนี่ย
Chiến đấu để bảo vệ.
โอ้คิดหาย
ไม่โดนเลยครับ
เออดี อย่าร่วมดีวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แพนด้าไปไหม
Lạc thần, rồi ta sẽ tìm được ngài.
เจ็บมากสัตว์
Dragon and Slayer have appeared.
เอาไว้ไหนกาย แพนด้าอยู่พุ่มแถวซ้าย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยอมสวยสัตว์อมสวยมาก
An ally has been
นี่ชมหรือ
เอาเรื่อง
defeated.
นี่มึงชมหรือมึงด่าเนี่ย มึงชมหรือด่า
Chiến này không phải kết thúc
ชมไม่ชม
อ๋อ
vì sinh mạng dân lành.
มันแปลกๆนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ย
Enemy ultimate.
มันเหรอ
เว้ย
มันตายเหรอ
มันกูเนี่ยจะตายแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหดูมัน
เหี้ย
ถอยก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
ยำร่มเนาะ
ที่เล่นตัว เล่นตัวไหนพี่
เล่นมาน้อง
Dragon has been defeated.
ดีดี
โอ้โห
Quét dọc giang sơn.
เล่นม้าไม่เจอเนี่ย เล่นม้าไหม
ไม่เล่น
ว่าคืนอยู่ด้วยกันดึก
Thắng không kiêu,
เล่นน้ำเอง
bại không nản.
ผลไม้น้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้คิกซี่
อ๋อพี่โทษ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 
ไอ้บนเป็นล้านเลยน้อง
ไม่เยอะเยอะเยอะ
ถอย
เพื่อนผมเก่งพี่เพื่อนผมเก่ง
ใช่เปล่าขอดูขอชมผลงาน
ใช่พี่ใช่กอเลียสเก่าอะ
เฮ้ยใช่เปล่าขอดูผลงานว่ะ
Lạc thần,
เพชรในกอง ขี้พี่
rồi ta sẽ tìm được nàng.
อืม
เพชรในตมขี้อะ
An ally has been defeated.
Chiến đấu để bảo vệ.
เฮ้ยกูได้ติ แล้วเฮ้ยคิวมันจะตายหมดแล้วคิวเพื่อน เดี๋ยวเพิ่ง
เฮ้ยระวังด้วยแพนด้าหาย แพนด้าหายระวังระวัง อย่า ประมาทนะมันอยู่กับกูนี่หว่าเหี้ย
An enemy has been defeated.
Kết liễu.
เกือบตายแต่
An enemy has been defeated.
Chiến này không phải kết thúc.
คิวมีติปะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ตายเยอะ
ฝากไว้นะถามเฉย
Enemy on.
Chiến trường thẳng tiến.
ไปบนก็ได้ไม่เป็นไรเหี้ยล่าง มันฆ่ากูได้แต่มันเอาป้อมกูไม่ได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาไอ้น้อยใจ
โอเคไหน สบาย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันก็ได้แต่ฆ่ากูแหละมันได้ไม่ได้ป้อม
ป้อมเลนมังกรของ เราถูก
Vẫn còn
An ally
โจมตี
lâu hơn ở phía trước.
has been defeated.
ไอ้คิวมันไม่ตายไอ้เหี้ย
เคลียร์แพนด้าสัตว์แพนด้าเปรี้ยวจัดเลย เอาแม่งดิ
ต้องการกำลังเสริม
ไปมาไป
เอาดิ จะจู้ไหวสัตว์
Your tower has been destroyed.
เอาดิ
Kết liễu.
แม่งรอดว่ะเฮีย โดนปิดนะ
เลนกลาง ระวังด้วย
แม่งไม่โดนเลย
An ally has been defeated.
เหี้ยแม่งมาปิดกู
สัตว์ไม้วิ่งช้าชิบหายนอกจากขี่ม้าแล้วมันเดินอย่างช้าเลย เฮ้ยเราขี่ล่าไปด้วย
แม่งโอ้ยโอ้ยกินลั่นพี่
An ally has been defeated.
ต้องรอของก่อนวะ
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Lạc rồi ta sẽ tìm được nàng.
คีแม่งคีแม่งไม่ดันป้อม
แรงยังวะ
Your tower has been destroyed.
Quét dọc giang sơn.
An enemy has been defeated.
เสียบกู
เป็นการเก็บคิว
Chiến đấu để bảo vệ.
ยิงเดาเดี๋ยวเบาเย่เฮียตะกินเฮียอะไรพูดเลย เอ้ยมันเอากูน้อง เอากูน้อง
Kết liễu.
ไอ้สัตว์
You have defeated an enemy.
สวยน้อง สวย
You have been defeated.
ทำทรงแบกไว้
Chiến trường thẳng tiến.
เอาแม่งดิ เฮียรอดจะบอกว่ารอดอีกอะ
Shut down.
ไม่รอดหรอก
ว่าจะถามมันห้อยพระอะไรเหี้ยมันรอดไปรอบนึง ถ้ามันรอดอะ
จัมโบ้ปิด ตาเปล่าพี่
Chiến này không phải kết thúc
อืม
vì sinh mạng dân lành.
จะโบ ปิตาเลย จะรู้อ่ะ
ตา หรือยานมา
อืม เดี๋ยวกลัวแวนกันมันนึงไอ้ยี่นี่เปรี้ยวมาก
Kết liễu.
You have defeated an enemy.
จะเอาเขาหรือเขาจะเอาพี่อ่ะ
เออมันจะเอากูแล้วอะไรเงี้ยเนี่ย
Quét dọc giang sơn.
เกือบเอาเกือบลงมาไม่ทันเลยหน้าเกือบสั่น
เฮ้ย
Slayer has been defeated.
Sức mạnh ngàn xưa trỗi dậy.
สวย
ไป
Ultimate.
พี่
Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ไอโมตีบูให้หน่อยดิ
Thắng không kiêu, bại không nản.
พี่ไปไหมพี่ไป
You have defeated an enemy.
Dragon and Slayer have evolved.
สวย
Double kill.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยาว
ตบมือพี่นะ
Nice assist.
มึงบอกเพื่อนมึงเลย
Onslaught.
โอเคพี่ได้ เฮ้ยมันผมตกใจอยู่แล้ว
Quét dọc giang sơn. Chiến đấu để bảo vệ.
กีฬามาว่ะมันจะเอากูมันจะเอากู จะเอาก็ได้นะ
เราแป้งกลับที
ได้กูมีอันตีอยู่ไหวไม่หวั่น ไม่หวั่นไหวอยู่แล้ว
Your team has destroyed a tower.
ล้อหลอกอยู่ล้อหลอกอยู่
Chiến này không phải kết thúc vì sinh mạng dân lành.
ล้อหลอกอยู่
An enemy has been defeated.
พี่ผมส่งเลยเฮ้ย
Bloodbath.
ถอยพี่ถอยถอยถอยครับ
An ally has been defeated.
มันเอากูเนี่ย
An ally has been defeated.
เออเออมีล้อหลอกสวย
An enemy has been defeated.
สวยยาวเลย ที่เรียน
กลัว
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
มันจะเอาล่างกู แน่ไอ้เหี้ย ระวังคีร่านะเว้ยกลาง
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เดี๋ยวดู มันมาว่ะ
Quét dọc giang sơn.
ของ แท้ว่ะ
Lạc thần, rồi ta sẽ tìm được nàng.
หนึ่งหลอด
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวังพุ่มไม้ด้วย
Chiến đấu để bảo vệ.
ได้วะ
รอพี่รอ
Dominating. Onslaught.
Quét dọc.
Double kill.
Holy Dragon has been defeated.
พี่ พี ตีหน่อยสวยมากขอบใจครับ
Dark Slayer has been
ผม
Sức mạnh ngàn xưa trỗi dậy.
defeated.
เดี๋ยวระวังคีร่าจะล้วงกลางได้ปะ
ใครเนี่ย
เยลู
Chiến này không phải kết thúc
ไอเวตึงซะแล้ว
vì sinh mạng dân lành.
โถมปะล่ะโถมปะล่ะถามแค่นี้แหละอันตีมีพร้อมลั่น
เล่นแล้วนันเตียอย่างว่ะ
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
Dominating.
Đây
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
kết liễu.
เยี่ยมไม่ ตายสัตว์เอ้ย
Enemy has been defeated.
Chiến trường thẳng tiến.
อีกพุ่มหนึ่งอีกพุ่มหนึ่งติดขอบติดขอบขอบกำแพงอ่ะข้างบนอ่ะเออได้ปะเอาไปไหนละไอ้เหี้ย
เฮ้ยมั่วแล้ว
นี่รอดกันจากกลุ่มไอ้เหี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยจุกจัดเลยตัวนี้
An ally has been defeated.
Quét dọc giang sơn.
เหี้ยมันจุกว่ะ
An enemy has been defeated.
Lớn nhanh như thổi.
เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัส
กีฬาแรงจริงบารมีเงินตา
Thắng không chiêu, bại không nản.
เหี้ยตกใจหมดเลยสัส
เออเงินเรานำเนี่ย
Quét dọc giang sơn.
ที่ไปเล่นได้
เหี้ยเก็บเหี้ยเหี้ยโคตรเสียวไอ้สัสฮะอยู่อยู่
อันด้าโดนกู
Kết liễu.
ไหวสวยน้อง เหี้ยไม่ตายสัตว์
You have been defeated.
Chiến trường thẳng tiến.
ขั้นต่ำสิบ
Dark Slayer
ช่วยดู
เอ้ยโอ้โหเหี้ยแพ้
Mạnh ngàn xưa trỗi dậy.
น่ะ แพ้ไฟน่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เฮ้ยน้องอะไรเนี่ย
Enemy double kill.
อะไรกันวะน่ะ
Enemy ultimate.
ถอยอยู่พี่
เหี้ยพันด้าเฮ้ยไหวก็ไม่ได้เฮ้ยน้อง
Quét dọc giang sơn.
เหี้ยจากเกมนำ
ไหวพี่ไหวไหว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เหี้ยอะไรพันด้าครับ
Enemy onslaught.
โอ้ย
Chiến đấu để bảo vệ kết liễu.
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยไหวไหมเนี่ยน้องโอ้ตายแล้ว
เฮ้ยพี่ชายโหดจังวะ เห็นนี้พี่ชายโหดจังอะ
หมดแล้ววะกูตายไปห้า
โหดพี่โหด
Lạc thân, rồi ta sẽ tìm được nàng.
เดี๋ยวมันจะท้อน
มันรอดักฆ่าเราอยู่ไอ้เหี้ยมันไม่รู้หลอดอยู่พุ่มไหนอะ แถวซ้าย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Vẫn còn cuộc chiến lớn hơn ở phía trước.
จำล่ม แค่นี้ใจร่ม พลาดเยอะนะตอนนี้เราพลาดเยอะนะ ที่จากเกมนำเนี่ยจะแพ้เอานะ
ไม่มา ไม่ไปอ่ะถ้ามึงไม่ไป
Infinite Slayer has appeared.
อ่ะ ไป
Prepare for the final battle.
รอดู ไม่รู้
ผมอยู่บนตัวหนึ่ง
Hey, quét dọc giang sơn, chiến này cần phải kết thúc.
ล่างสอง
ถอย
Bài dân lành.
มีมีเรื่องนี้
แวนปะ กูโดน
Shut down.
Kết liễu.
You have defeated an enemy.
อุ้ยกูตาย สวยคีร่าตาย
Enemy onslaught.
ได้สาม
เฮ้ยจบได้พี่จบได้
Shut down.
ไอ้บนบนบนมันไหลตัว
คิวจบได้คิวเฮ้ย
Your tower has been
มันไหลบน
เฮ้ยเฮ้ยกูไปเคลียร์กูไปเคลียร์อยู่
destroyed.
ป้อมในของเรา
เจ๊แพนด้าแรงนะกูบอกเลยกันอยู่น่ะ
ถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มันไปนะ จบแล้ว สวยสวยสวย ยิบหมดว่ะ
Nice assist.
ตีสดตีสด เอามีอยู่ด้วยว่ะ
An enemy has been
เป็นไงพี่ โหดวะพี่ตัวนี้
เจ๊ดูเอา
defeated.
โหดวะ
An ally has been defeated.
เอาว่ะเอา ว่ะ ผมไม่ไหวกับเราไหมน้อง
Victory!
อืม
คือกูซ่อนเลยสดไม่พอกูต้องมาซ่อนไอ้เฮียนี่มึงด้วย ยัดไข่อย่างเงี้ย ไส้ยัดไก่ไก่ยัดไข่นะไส้ยัดไข่อะ ดูดิดิ
อะไร
พี่ชายมันว่างอีกเอ้ยไม่ว่างแล้วไอ้เหี้ย ไอ้คนดูเขาเรียกคนดู เออมึงดักกูดิผมต้องกดห้า พี่ชายขึ้นคอมคอมก็
เออ
เอาดี เก่งนะ ดูดิพี่ดูดิใครเอ็มอ่ะพี่
อย่ารู้อย่ารู้ไอ้เหี้ยกูรู้ว่าตัวบั๊กไอ้เหี้ยยูเอ
พี่ดูดิใครเอ็ม
ยูเอตัวบั๊กไอ้เหี้ยตัวบั๊กเกมลูกเกมเยอะมาก
โอ้ยเกิน
จริงเขาใครก็บอกกันไอ้เหี้ย
โอ้ ลูกพ่อลูกแม่